สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิว t ิ k ต o อกปี2024นี้ค่ะขั้นแรกนะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google ค่ะแล้ว้คำว่าเวิร์ชวดาว่ทําให้ t h เอช h c o m ค่ะสะกดแบบนี้นะคะ w w w t u m ว a i เว็บค่ะเข้ามาถึงหน้าแรกแล้วนะคะให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็ตั้งาหารหัสผ่าน8ตัวค่ะแล้วกดตรงคําว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอันตโนมัติค่ะหลังจากนั้นกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกไปตรงคําว่าเติมเงินค่ะเพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะสามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่แอดทำให้นะคะหรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะหลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ ะะแจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเราหลังจากนั้นนะคะเราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคําสั่งซื้อใหม่ค่ะให้เรานะคะดูตรงคําว่าหมวดหมู่ค่ะแล้วเลือกตรงคําว่าติ๊กต็อกค,ค่ะหลังจากนั้นนะคะดูตรงคําว่าบริการค่ะแล้วเลือกเพิ่มวิดีโอติ๊กต็อกค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็นําลิงก์ติ๊กต็อกที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวางค่ะแล้วใส่จํานวนนะคะหลังจากนั้นก็กดส่งได้เลยค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เรามียอดคนดูอยู่ที่2คนนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อไปนี้ยอดวิวของเราจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ค่ะค่ะจะเห็นว่ายอดวิวนะคะเพิ่มขึ้นจริงๆด้วย ถ้าใครนะคะสนใจอยากปั๊มวิวติ๊กตอกแบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะที่ w w w t um ์ไทมให้ขค่ะสะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-th.com คค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ